ฮะ เลิกคบกันแล้วก็จบไปเข้าใจป่ะ มูฟออกมาแล้วอ่ะ มึงไม่ต้องมายุ่งกูหรอกพอกูมูฟแล้ว กูไม่มีมึงกูก็อยู่ได้ หลายเดือนแล้วด้วย แข็งแรงเลยหลับสบายเลยไม่มีมึงอ่ะเออ คบกับมึงอ่ะ ท้องเสียมั่งท้องอืดมั่งกรดไหลย้อนมั่ง ชีวิตไม่ติดฟองแล้วเพื่อนเอ้ยพอ ฮะ อะไรมึงก็พูดมันงงงงงอะไรเนี่ย เออ มึงก็พูดมาสิ ฮะ มาสู้สู้สู้อะไรเนี่ย แม่ ตัวเย็นเชียบเลยนะมึงอะเนาะ <laughs> เฮ้ยแต่ไม่ได้แล้ว แล้วก็มันไป กูอยู่คนเดียวได้ ฮะ ฮะ โอ้ อย่า มึงจะพูดเบาๆให้กูเข้าไปใกล้ๆฟังใกล้ๆมึงเนี่ยเหรอ อย่า อย่าอย่า อย่า อย่า อย่ายั้งไอ้สัตว์